วง Metallica Slayer Megadeth วง Morbid Angel Deicide แล้วก็วง Cannibal Corpse เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ฟังเมทัลหรือว่ายังไม่เคยฟังเนี่ยก็ต้องเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างด้วยโลโก้ที่เตะตาคุณ วงที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยถือว่าเป็นวงที่มีการสร้างรากฐานไว้อย่างดีเยี่ยมในวงการของดนตรีร็อกแล้วก็ดนตรีเมทัล จนนำไปสู่การพัฒนาของวงรุ่นน้องและวงรุ่นต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนี้รวมไปถึงตำแหน่งผู้ที่นำวงการดนตรีสมัยใหม่เข้ามาบนโลก สวัสดีครับ พบกับภายุศักดิ์ยังจรูญนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Thrash Metal และ Death Metal สองพี่น้องที่เกิดจากความขัดแย้ง ทำไมมันต้องเกิดจากความขัดแย้งกันทั้งที่มันเป็นแนวเดียวกัน แล้วก็อยู่ปองดองมาด้วยกัน รวมไปถึงนักวิจารณ์และคนฟังเพลงก็มองว่า ทั้งคู่เป็นพี่น้องด้วยซ้ำแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดจากความขัดแย้งต่อกัน เพราะอะไรเชิญรับฟังได้เลยครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปเมื่อ 50 กว่าปี หรือว่าย้อนไปในช่วงปี 1970 โลกของเรามีการพัฒนาขึ้นในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออุตสาหกรรมทางดนตรีร็อก หรือมุมมองความคิดของศิลปินที่มีการเปลี่ยนไป เริ่มแตกต่างที่มากยิ่งขึ้น เช่น การกล้าที่จะทำเพลงที่มากกว่า 6 นาที การกล้าทำเพลงที่ยาวถึง 20 นาที ก็มียกตัวอย่างเช่นวง Rush เป็นต้นนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยต้องทำเพลงกันตามสูตร เพราะว่าต้องเพื่อผลประโยชน์จากทางศิลปิน แล้วก็บริษัทที่มีอำนาจมากกว่าตัวศิลปิน แต่กลับกันในยุคต่อมาช่วงปลาย 60 หรือว่าใกล้จะเข้า 70 เนี่ยนักดนตรีกล้าที่จะทำอะไรที่มันเปลี่ยนไป ผนวกกับผู้ฟังเพลงก็มีการเปลี่ยนไปเหมือนกัน ของการพัฒนาของทางเทคโนโลยี หรือว่าการขายเพลง หรือมุมมองในสถานการณ์ณเวลานั้นมันเปลี่ยนไป ซึ่ง การที่ดนตรีมันได้เปลี่ยนไปจริงๆ คือช่วงต้น 70 นะครับ วงหลายวงเนี่ยเริ่มมีการลองผิดลองถูกในทางดนตรีต่างๆ จนเกิดวิวัฒนาการทางดนตรีมากมาย จนถูกนิยามขึ้นมาว่า Metal Metal ถูกพัฒนาจนได้แยกออกจากแนว เป็นแนวของตัวเองในที่สุดจากเมื่อก่อนเป็นส่วนหนึ่งของแนวเพลงร็อก ไอ้คำว่าเมทัลได้ถูกบัญญัติขึ้นมา โดยวงที่มีชื่อว่า Black Sabbath ซึ่งเป็นผู้ที่เริ่ม แล้วก็โด่งดัง มาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นวงที่เป็นผู้ปูรากฐานของเมทัลที่แท้จริง และสิ่งนี้นี่เองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดกาลของวงการดนตรี นะครับผม ทีนี้เราจะมาทาบทามในช่วงของทศวรรษที่ 80 จนถึง 90 ถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากถ้ามองโดยรวมนะครับของแนวดนตรีร็อกแล้วก็เมทัลด้วยเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจาก ในสมัยก่อน 80 หรือ 90 หรืออาจจะก่อน 70 ด้วย มีวงที่มากมายเนี่ยหาฟังได้แล้วก็แนวเพลงยังคงวนอยู่ที่เดิมไม่ยอมไปไหนนะครับ จึงทำให้เกิดว่าแบบ ผู้ฟังเนี่ยเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็อยากลองฟังอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันถูก ที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเตะหู ที่ฟังแล้วมันไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนในสมัยนั้นนะครับ คนบางกลุ่มเนี่ยก็ได้ลองทำอะไรที่มันไม่เหมือนจากเดิม ซึ่งแนวเพลงเมทัลก็ถือว่าเป็นแนวที่ตอบโจทย์ของพวกเขา แนวเพลงเมทัล เริ่มมีการพัฒนาอย่างทีละนิด แต่ว่ามีความต่อเนื่องนะครับในสมัยนั้น แล้วก็เริ่มแตกแขนงแยกออกไปเป็นจุดเล็กจุดน้อย ให้นึกภาพว่าแนวเมทัลเป็นพ่อใหญ่สุด แล้วก็มีลูกมีหลานออกมา ซึ่งแนวที่มันเกิดชัดเจนที่สุดในช่วงเวลานั้น ก็คือแนวที่ผมได้กล่าวไปก็คือ Thrash Metal และ Death Metal Thrash Metal จะเกิดก่อน Death Metal ทศวรรษหนึ่ง นั่นก็คือ Thrash Metal เนี่ยจะเกิดในช่วงยุค 80 ดนตรี Thrash Metal เนี่ยเป็นแนวเพลงที่ผสมระหว่างแนว Heavy Metal หรือว่าแนวร็อกเดิมๆนะครับ ผสมเข้ากับพังหรือดนตรีฮาร์ดคอร์ แนวเพลงจะมีสไตล์ที่เกรี้ยวกราดดุดัน เล่นเร็ว รวมไปถึงการร้องที่มีเสียงสูงที่เป็นเอกลักษณ์ของ แนวนี้นะครับ ซึ่งคนที่ฟังก็จะรู้ว่าแนวนี้มันคือแนว Thrash Metal ถ้าเป็นผู้ฟังเพลงหรือว่านักวิจารณ์ เนื้อหาของตัวเพลงเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการเมืองและศาสนา เนื้อหาที่พูดถึงเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยความที่ความคิดแนวฮิปปี้มีผล ในช่วงยุค 60 ที่ผ่านมา แนวเพลงก็ต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือเรื่องของรอบตัวเราอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ หรืออาจจะมีการกล่าวถึงใครสักคนในเพลงนั้น โดยไม่มีการบอกกล่าว การเกิดของแนวนี้เนี่ยไม่ทราบถึงปีที่มันแน่ชัดนัก ซึ่งมันค่อยๆเกิดอย่างทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ว่านักวิจารณ์และผู้ฟังเนี่ย มักจะให้การเกิดของแนวเนี่ยที่เป็นแบบทางการหรือว่า Official เนี่ยนะครับ ก็คือช่วง ปี 1983 ไซที่มันเริ่มดังในช่วงปี 1983 เนี่ย เนื่องด้วยตัวผลงานของมันเนี่ยเริ่มสร้างชื่อเสียง ให้แก่วงต่างๆ มากมาย ซึ่ง คนผู้ฟังเนี่ยแล้วก็นักวิจารณ์มักจะยกให้ 4 วงของ Thrash Metal เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของแนว Thrash Metal หรือเขาเรียกว่า Big Four นะครับ ก็คือมี Metallica มี Slayer มี Anthrax แล้วก็ Megadeth นะครับ ซึ่งในปี 1986 เนี่ย ถือว่าเป็นปีทองของแนว Thrash Metal จากการตกผลึกด้วยผลงานของมันเอง ผ่านมา 30 กว่าปีทำให้มันมีความล้ำค่าในตัวของมันเอง ซึ่งในช่วงปี 1986 เนี่ย ทั้ง 4 วงได้ออกอัลบั้มไล่เลี่ยกัน จนถึงถ้าจะทาบทามยาวก็คือ 1987 เลย เพราะว่ายกเว้นแค่วง Anthrax วงเดียวที่มีการปล่อยอัลบั้มในช่วงปี 1987 ในช่วง 2 ไทม์ไลน์ช่วงเนี้ยถือว่าเป็นช่วงห้ามหันของ 4 วงนี้มาก ที่จริงมันจะมีวงแยกอีกต่างหากก็คือวง Exodus Testament หรือว่า Overkill ซึ่งพวกนั้นก็จะเป็นพวกแยกย่อยสาขาไปอีกของในแนว Thrash นะครับ เพลงแนวเนี้ย หรือว่าเพลงแนว Thrash Metal เนี่ยมันมีความโด่งดังไปจนถึงช่วงปี 1989 ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอีกแนวหนึ่งเริ่มผุดขึ้นมา เริ่มส่อง แสงสว่างขึ้นมานะครับผม โดยมีกลุ่มคนได้บัญญัติคำนี้เป็นทางการนะครับของผู้ฟังและนักวิจารณ์ บัญญัติคำนี้ขึ้นมาว่าแนว Death Metal ซึ่งแนว Death Metal เนี่ย มันก็คือ Thrash Metal นี่แหละครับ แต่เพียงแค่ เขาต้องการอะไรใหม่ๆในแนวเพลงที่มันมีอยู่แล้ว เช่นการร้องที่เสียงต่ำลงกีตาร์ที่จูนต่ำลง หรือแม้กระทั่งการเอากีตาร์7สายมาเล่น ซึ่งในสมัยนั้นกีตาร์7สายถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากของโลก ด้วยความที่กลุ่มคนยังไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นและยังไม่เข้าใจในตัวของมันเท่าไหร่ แนว Death Metal เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 1990 หรือว่าทศวรรษที่ 90 ก็จะนับโดยรวมส่วนใหญ่เขาก็จะนับ 1990 จนถึง 1995 ซึ่งจะเหมือนทุกอย่างที่เป็น Thrash เลยแต่มีความแตกต่างแค่ไม่กี่จุดก็อย่างที่ผมกล่าวไปในข้างต้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการแต่งตัวด้วย แนว Thrash Metal จะมีการแต่งตัวในรูปแบบของการใส่เสื้อยีนกางเกงที่มันเป็นกางเกงยีนฟิต แล้วก็รวมไปถึงการใส่เสื้อแขนกุดที่เป็นนิยม ส่วนทางแนวของ Death Metal จะเป็นการใส่กางเกงที่เป็นขากระบอก แต่ว่าเสื้อยังคงเป็นเสื้อยีน และการไว้ทรงผมจะไม่มีการใช้แบบเจลหรือการเซ็ตผมให้ไม่มีผมที่มันดูสวยงาม ซึ่งแนว Death Metal จะเน้นปล่อยให้มันพะรุงพะรังเสียมากกว่า เพื่อเป็นการ แสดงทางสัญลักษณ์ว่าต้องการที่จะต่อต้าน แนว Death Metal มันเกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายจาก Thrash Metal ให้นึกภาพว่าคนที่ต้องการจะอินดี้แล้วไม่อยากทำอะไรตามกระแส จึงก็เลย ลองทำแนวอะไรใหม่ๆขึ้นมา ในวง Death Metal เนี่ย จะ เป็นสไตล์ที่รุนแรงมาก มันจะเหมือน Thrash Metal ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างมันจะเล่นเร็วมาก และเนื้อหาจะเน้นไปที่ศาสนาและการเมืองอย่างโดยตรง แต่ทว่า ก็ยังคงโด่งดังพอๆกับ Thrash Metal ซึ่งตีคู่ด้วยกัน ถือว่าเขาเลยมองว่าในยุคนี้นะครับ 80 90 เนี่ย ถือว่าเป็นปีทอง ของแนว Metal ซึ่ง 4 วงที่นำขบวนของ Death Metal ก็จะมี Morbid Angel วง Death วง Deicide แล้วก็ Cannibal Corpse ทั้ง 4 วงนี้ถือว่าเป็น วงที่ทำให้แนว Death Metal เนี่ยขึ้นมาอยู่ในกระแส แต่ว่าในกลุ่มบางคนบางแหล่งเนี่ย หรือว่านักวิจารณ์บางกลุ่ม ก็มักที่จะยกให้วง Possessed นะครับ แล้วก็ Celtic Frost เป็นผู้ที่ปูรากฐานแนว Death Metal มาอยู่แล้วดั้งเดิม แต่ว่าทว่าในทั้งสองวงเนี้ย ดันเกิดในช่วงยุคที่ เป็นต้น 80 ซึ่งก็คืออยู่ในช่วงเดียวกับวงที่เป็น Thrash Metal เขาก็เลยจะไม่ค่อยนำมารวม เพราะว่ายังไม่ได้อยู่บน mainstream หรือว่ามันอาจจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ฟังเฉพาะกลุ่ม หรือว่าเล่นใต้ดินนั่นเอง แต่ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะให้2วงนี้เป็นผู้ที่ปูรากฐานแนวนี้ขึ้นมาจนมันทำให้โด่งดัง แล้วก็คอยตกผลึกมาเรื่อยๆ ยุคทองของแนว Death Metal ก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 90 ถึง 95 แล้วก็เริ่มซบเซาลงจากการเข้ามาของแนว Alternative Rock แล้วก็แนว Nu Metal ที่เป็นดนตรียุคสมัยใหม่ที่มีการใช้อิเล็กทรอนิกส์ที่มากยิ่งขึ้น ในแนว Death Metal เนี่ย ในตัวของแนว Death Metal เนี่ยจะมีการแตกแขนงในตัวของมันอีกเยอะแยะไปหมดเลย เช่น Brutal Death เนี่ยก็จะเป็นวงของ Cryptopsy Melodic Death ก็จะเป็น Carcass ก็จะแยกแขนงออกไปอีกนะครับ แต่เราจะไม่เจาะลึกตรงนั้นเพราะว่าในช่วงแนว Death เนี่ยที่มันแตกแขนงเยอะมากเนี่ยด้วยความที่มันเกิดในช่วงยุคของ 90 การพัฒนาของเทคโนโลยีผู้ฟังเพลงแล้วก็อุตสาหกรรมทางดนตรีมันก็พัฒนาไปไกลมากนะครับผม ไอ้ทั้งสองแนวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีสไตล์การเขียนเพลง อารมณ์ของตัวเพลง เหมือนกันทุกอย่าง ถึงแม้ว่าทั้งสองแนวเนี่ยจะเกิดจากความขัดแย้งกัน แต่ก็มีสิ่งที่เหมือนกัน แต่ความขัดแย้งในเนี้ยมันถือว่าเป็นความขัดแย้งที่สร้างเรื่องที่ดีต่อวงการเพลง และถือว่าเป็นปูรากฐานทำให้วงการเมทัลพัฒนามาจนถึงที่เราได้ยินกันปัจจุบัน แต่สุดท้ายทั้งสองแนวเนี่ยมีจุดจบในช่วงที่ไล่เลี่ยกันนั่นก็คือจุดจบในช่วงยุคของ 90 ซึ่งถ้าเอาแบบดับอนาถจริงๆเลยก็คือช่วงปี 1995 ที่เป็นการเข้ามาของแนว Alternative Rock เริ่มไม่นิยมโซโล่ เริ่มไม่นิยมแต่งตัว เริ่มเล่นแนวเน้นดนตรีแล้วก็ขายเนื้อหาเสียมากกว่า ผู้ฟังเพลงเริ่มเปลี่ยนไปเพราะเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยทั้งสองแนวก็ยังคงมี แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้โด่งดังเลยอยู่ใน mainstream เหมือนแต่ก่อนแล้วนั่นเอง แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ทั้งสองแนวนี้จะยังคงถูกพูดถึงในกลุ่มของนักวิจารณ์และคนฟังเพลงเมทัล รวมไปถึงเป็นมรดกชิ้นงามของวงการดนตรีร็อกและเมทัล และยังคงสืบสานกันจนมาถึงปัจจุบันนี้ สุดท้ายนี้แนว Thrash และแนว Death Metal ถึงแม้ว่าจะเกิดจากความขัดแย้ง แต่เป็นความขัดแย้งที่เกิดให้การเปลี่ยนแปลงต่อวงการดนตรีเพลง และให้เกิดดนตรีพัฒนาไปข้างหน้าที่มากยิ่งขึ้น ขณะนี้ผมนายภายุศักดิ์ ยังจรูญขอจบการพูดถึงเรื่อง Thrash Metal Death Metal สองพี่น้องที่เกิดจากความขัดแย้ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ